ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นตอนสองนะครับของสมเด็จปกโพนะครับ ที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือ สมเด็จปกโพนะครับ <coughs> หลังยันปีหนึ่งสาม นะครับ เอ่อเนื้อกายศาสตร์นะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวส่วนเรื่องเนื้อหาเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน พอดีผมนึกได้อย่างพอดีผมจะ อยากพูดเลยสักอย่างนะครับ เอ่อช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยมันก็คือช่วงของการ ทำคลิปมาก็เกือบ แปดสิบเก้าสิบ คลิปนะครับ มันก็คือเป็นคลิปที่ ผมมาจากคนที่ศรัทธาแล้วก็อนุรักษ์พระท่านนะครับ เรียกว่าพาหลวงพ่อกลับวัดนะครับ จะเป็นผมเองจะเป็นคนที่ เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของหลวงพ่อนะครับ คือยึดหลวงพ่อเสกนะครับ ไม่ได้ยึด ไม่ได้ยึดจากที่ เขากำหนดกันนะครับ ก็คือสายตรงกำหนดนะครับ อะไรก็แล้วแต่ ผมยึดในสิ่งที่หลวงพ่อสร้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำความรู้ให้ทุกคนที่ศรัทธานะครับ แล้วก็อยากเก็บ พระของท่านอยากเอาไปใช้นะครับ เพื่อเสพพุทธคุณ <coughs> ก็คือผมจะให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างนะครับ แล้วก็ความเก่านะครับ มันก็คือหลักใหญ่ๆที่สามารถหาพระของหลวงพ่อได้ แต่ประเด็นคือภาคหลังๆมันก็จะมี นะครับ ก็คงเป็นสาย คือที่เขาชี้ตำหนิกันนะเนาะ ก็คืออย่างปกโพเนี่ยเขาก็จะชี้ตำหนิกัน หรือพระพิมพ์อื่นๆที่เขาชี้ตำหนิกันเนี่ย มันก็คืออดรนทนไม่ได้นะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ อ่าว่าพระหนึ่งต้องแพงขนาดนั้นนะครับ ตำหนิต้องมีแบบนี้แบบนี้นะครับ บอกกันอย่างว่าผมพูดให้ฟังอย่างนะ ก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นนะครับ ถ้าผมทำความเก่าได้นะครับ ผมไม่ทำหรอกพิมพ์อย่างนี้ นะครับ ผมไม่ทำหรอกพิมพ์โยโย่เย่ๆอย่างนี้ ผมทำพิมพ์ถูก นะครับไอพิมพ์ที่เขาชี้ตำหนิกันน่ะ นะครับตำหนิต้องมีต้องงี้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 ครับ ที่ขายกันองค์หลายแสนหลายละเป็นล้านนะครับ เอาแค่หลายหลายแสนก็พอ นะครับ เอานะ ฟังดีๆนะ ถ้าผมทำความเก่าได้นะ ถ้าผมเป็นคนทำพระเก๊นะ ผมไม่ทำหรอกพิมพ์อย่างนี้ จริงๆ ไม่ทำ ทำเพื่ออะไร ผมไม่ทำพิมพ์ถูก พิมพ์ที่ขายได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในสายตรงนะครับ มักจะพูดนะครับ หลายๆคนนะครับอยู่ช่อง YouTube ที่มีคนติดตามเป็นหมื่นๆ เรียกว่าเป็นสายตรงอ่ะ เขาบอกว่าพิมพ์ ตำหนิ ตำหนิในพิมพ์ทำไม่ได้นะครับ ตำหนิในพิมพ์ทำไม่ได้ ฟังดีๆนะ ทุกวันนี้ เทคโนโลยีเราโคตรล้ำเลยเอาเฉพาะเมืองไทยก็ได้ ผมบอกให้อย่างหนึ่งไทยก็คือเรียกว่าเบอร์สองรองจากจีนเนี่ยเรียกว่าราชาก๊อปปี้เราก็คือรองราชาก๊อปปี้อ่ะ เราก๊อปปี้เก่งนะ ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาน่ะไอ้เรื่องก๊อปปี้ไม่เราเราไม่เราไม่เป็นสองรองชาติจีนหรอกจะบอกให้ เทคโนโลยีเราล้ำนะครับเราทำได้สารพัดกับไอ้แค่บล็อกพระเนี่ยคุณว่ามันยากนะเหรอ ใช่ไหมคุณว่ามันยากนะเหรอโห โทรศัพท์เอ้ยจริงๆเราก็ทำได้นะครับเทคโนโลยีการแพทย์เครื่องมือเล็กๆน้อยๆชิ้นเล็กๆเนี่ยเรายังทำได้เลยเรามีอะไร เรามี ซี เอ็น ซี นะครับเอาง่ายๆผมทำความเก่าแบบนี้ได้นะ ผมให้สัก ห้าพัน นะช่วยทำบล็อกพระให้หน่อยไปเอาไอ้พิมพ์ที่เขาชี้ๆกันน่ะคมๆ นะครับเนี่ยไอ้พิมพ์พิมพ์ยุคหลังเนี่ยคือยุคที่เป็นบล็อกทองเหลืองเนี่ย นะครับผมใช้บล็อกแบบนั้นน่ะแล้วก็จ้างเขาแกะเอ้ยแกะให้หน่อยผมให้ ห้าพัน ให้หมื่นยังได้เลยคำถามว่าอะไรเขาขายได้เป็นแสนนะครับ ตำหนิครบๆนะ ยากไหมอ่ะลองคิดดู เรามีคอมพิวเตอร์ที่สามารถถอดได้ จริงเราถอดได้ไอ้บล็อกก็จะเอาตำหนิตรงไหนอะ ละเอียดยิบนะครับ นะลองคิดดูว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าถอดได้นะครับความเก่าระดับนี้นะครับเนี่ยความเก่าระดับนี้เนี่ยนะครับไขขึ้นแบบนี้เนี่ย ผมไม่ทำพิมพ์ถูกผมไม่ทำหรอกพิมพ์แบบนี้ พิมพ์ตลกตลก แล้วจริงลงทุนแค่หมื่นเดียว นะครับ ขายได้โอ้โหไปยิงยิงเซียนก่อนก็ได้เอาทำพระเสร็จยิงเซียนยิง ยิงลังยิงโอ้โห แค่เดือนนึงอะผมขายได้องค์นึงอะเขาขายกันเจ็ดแปดแสนผมขายแสนห้าพอ อยู่ได้แล้วทั้งเดือนจริงไหม ยิงเดือนละองค์ก็พอไม่ต้องยิงเยอะ นะอย่าโลภยิงเยอะยิงเยอะไม่ดี ยิงทีละองค์เรียบร้อยนะครับอ่ะเกริ่นให้ฟังเนาะ แล้วคลิปที่แล้วเนี่ย คือมันเป็นหลักคิด นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเออไหนๆก็พูดละ พระ แพง พระแท้ต้องแพงเออพระแท้ต้องแพง นะครับมาตรฐานสากลเขาเล่นกันแบบนี้นี้นี้นะครับเพราะฉะนั้นราคาพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมแบ่งให้เพื่อนที่อยากเก็บองค์นี้น่ะผมแบ่งให้ไปแล้วแบ่งให้กับเพื่อนที่เขาศรัทธาและอยากเก็บนะครับ ในราคาแค่หลักพัน และไอ้คอมเมนต์นั้นก็บอกว่าหลักพันต้องเก๊เอออ่ะนะครับใครเชื่อเรื่องของแท้ต้องแพงมันก็เงินคุณนะ มันก็เงินคุณคุณก็คิดเอาเองแล้วกันนะครับ ไอ้ที่แพงอ่ะเพราะเขาเขาบีบหน้าพระให้มันเหลือน้อยเขาก็ต้องพูดด้วยมันพระทำน้อยนะครับผมก็บอกแล้วพ่อกวยเก่งทำพระเยอะ เยอะมาก นะครับทำพระน้อยมันก็คือคนที่มีใครอยากได้ไงนะครับมันก็ต้องเลิกศรัทธาไปเพราะไม่มีใครอยากได้ กูบอกว่าไอ้นู่นน้อยไอ้นี่น้อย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 มันน้อยทุกอย่างเลย นะคุณก็ต้องเลิกศรัทธาไอ้คนที่ฟังผมก็ต้องเลิกศรัทธาไปนะเพราะมันไม่มีใครอยากได้หรอกทำพระน้อยมันทำมาเพื่ออะไร จริงไหมไม่มีใครอยากได้ นะคิดเอา นะครับ อ่าผมเกริ่นไปแล้วนะครับเรื่องวิธีการสร้างเนี่ยคือตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วก็ผมบอกแล้วเรื่องวิธีการสร้างเรื่องเชิงช่างนะครับพระแท้นะมันก็ต้องแท้ด้วยเรื่องเชิงช่างด้วยนะครับไม่ใช่แค่ตำหนิพิมพ์นะครับใครก็แล้วแต่ที่เช่าพระแล้วก็เขาบอกว่าตำหนิต้องเป็นแบบนี้คุณก็ถามว่าตำหนิดันได้แต่ใดมาตำหนิมาจากไหนเออมาจากบล็อกเออแล้วแล้วบล็อกทำด้วยอะไร นะครับคุณก็ต้องซักไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนทนายซักอะนะครับเหมือนทนายซักผู้ต้องหาคุณต้องซักไปเรื่อยๆตั้งคำถามไปเยอะๆนะครับคุณได้ฉลาดขึ้นอ่ะ ทีนี้ผมจะพูดเรื่องเนื้อหาความเก่านะครับเนื้อนี้เนี่ยก็คือจริงๆผมยังไม่ได้เฉลยกับ กับคนที่จะเก็บนะครับก็คืออันนี้เนื้อเนี่ยเขาเรียกถ้าเป็นผมคือสีมันออกเป็นกายศาสตร์ นะครับคำว่ากายศาสตร์หมายความว่าสีสันมันเนื้อมันกายศาสตร์มันก็คือเนื้อผงพุทธคุณนะครับแล้วก็มันก็แก่ <coughs> แก่กล้วยไปนิดนะครับแก่น้ำมันด้วยนิดๆเออ แล้วก็ผสมทรายเสกผสมพลอยเล็กน้อยนะครับเนื้อนี้ก็เรียกว่าเนื้อหายากนะครับและที่ทาดำๆนะครับ นะครับที่ทาดำๆเนี่ย อ่ะนะครับคุณดู คุณรู้ไหมคืออะไร นะครับ อ่ะให้เดา ให้เดานะครับ มันก็คือสีผึ้งในสมัยก่อนนะครับเขาทาถามว่าสีผึ้งใครสีผึ้งหลวงพ่อแหละถ้าถามว่าคนที่เขาได้พระหลวงพ่อมาแล้วและหลวงพ่อก็ทำสีผึ้งอยู่เรื่อยๆ นะครับสีผึ้ง ถามถามว่าเขามาทาทำไมสีผึ้งก็คือ คนโบราณนะครับเขาชอบใช้สีผึ้งเพื่อ เพื่อโชคลาภเสน่ห์อะไรก็ว่าไปนะครับที่เขามาทานเขาก็มาทาพระไม่ใช่เรื่องแปลกเขาทำไว้ใช้นะครับเขาไม่ได้ทำไว้ขาย เพราะฉะนั้นพระพวกนี้คุณไม่เจอหรอกนะครับเออเรื่องเชิงช่างอีกอันนึงที่ผมลืมลืมบอกก็คืออันนี้ยันเขียนด้วยมือนะ นะครับ เขียนด้วยมือนะครับไม่ใช่บล็อก ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ คนที่เก็บนะครับ เพราะว่าเขียนด้วยมือคลาสสิกนะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าคลาสสิกอ่ะความเก่าผมบอกแล้วว่าความเก่าเนี่ยคุณก็ต้องประเมินพระนะครับพระปีหนึ่งสามก็คือพระประมาณห้าสิบปี นะครับการดูของเก่ามันก็คือหลักง่ายๆในการพิจารณาทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้เนี่ย นะครับ ความเก่านะครับ ตำหนิ ก็ลองคิดเสมอแล้วกันว่าตำหนินะครับมันสามารถสืบถึงพระแท้ได้หรือเปล่าก็ลองคิดเอาเพราะว่าทุกวันนี้ คนก็ยังเข้าใจว่าเออของเก่าทำไมคุณคุณไม่ดูคุณไม่ดูไอ้พวกบ้านเก่าเอ่อถ้วยชามเก่ารถเก่าไม่ไม่ดูตำหนิกันนะ อืมแปลกไหมมีสิ่งมีวัตถุเดียวบนโลกใบนี้ที่ดูความเก่าด้วยตำหนิก็คือพระเครื่องนี่แหละ คุณงงไหมเออ คำถามว่าจริงความเก่ามันดูเรียกว่าฟ้องด้วยภาพนะครับ มันฟ้องด้วยภาพความเก่าเนี่ย อ่ะสีผึ้งการเปลี่ยนแปลงระดับห้าสิบปีนะครับ ดูดูเรื่องสีผึ้งก่อนนะครับขึ้นไขละนะครับขึ้นไขแห้งแล้วก็ขึ้นไข นะครับอ่ะแห้งแล้วขึ้นไข เรียกว่า เข้าใจง่าย นะครับมันเก่าแล้วมันก็แห้งด้วย นะครับก็ทาไว้ทั้งองค์พระเลยนะครับ อ่ะมวลสารทำไมมามองว่าเป็นกระยาสารทคือสีเราเราเปรียบเปยนะครับ คือมันแก่แล้วก็ออกไปทางกระยาสารทไม่ได้หมายความว่าเอาไอ้เอาไอ้ ขนมกระยาสารทตามเทศกาลสารทไทยมาทำนะครับไม่ใช่ มันก็คือสีสันที่มองว่าเออนี่คือออกไปทางกายศาสตร์นะครับมันเป็นคำเปรียบเทียบแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ดูตรงมุมนี้ก็ได้อ่ะมวลสาร มีทั้งเศษอิฐก็มีอ่าบางคนก็บอกโอ้มันก็อิฐอิฐต้องเป็นซุ้มกรแน่เลยเออไม่ใช่แล้วครับมันก็คือมันก็คือพระเศษอิฐนะครับแตกหัก ในสมัยก่อนเนี่ยที่หลวงหลวงพ่อกวยเอาเอามาใส่นะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับมีทั้งทรายเสกแล้วก็เศษพลอยชิ้นเล็กๆนะครับเล็กมาก นะครับเรียกว่าองค์เนี้ยเรียกว่า เออ เขาเรียกว่าอะไรล่ะได้ครบถ้วนได้ทรายเสกด้วยได้ผงพุทธคุณของพ่อกวยด้วย นะครับ อ่ะคือไอ้ที่เนี้ยมันปิดอยู่ครับไอ้ไอ้สีผึ้งมันมันมัน มันปกคลุมอยู่ก็ต้องดูตามขอบมุมเอา นะครับ ดูตามขอบมุม อ่ะ นะครับ เดี๋ยวลองส่องแบบขยายนี่ ปึ๊บ เห็นไหมครับตามขอบมุมเนี่ยมวลสาร ถือว่า พ่อกวยอะครับเขาทำไว้เขาทำไว้ใช้นะครับเขาไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะสวยไม่สวย นะครับมวลสารมันจะเยอะแยะเลอะเทอะยังไงก็ไม่เกี่ยวนั่นทำสมัยก่อนทำไว้ใช้ นะครับ อย่างที่ผมบอกนะคุณเห็นความเก่าไหมครับ เนี่ยในรูในร่อง ร่องพระร่องยัน นะครับ มันขึ้น คือเปลี่ยนแปลงนะครับ คนเนี่ยเอาง่ายๆคนเนี่ยพออายุสิบแปด ยี่สิบเนี่ยสิวขึ้นแล้ว ใช่ไหมเหล็กมันยังขึ้นสนิมเลย ถูกไหม ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็คือหลัก หลักที่เกิดตั้งอยู่นะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกสิ่งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงวนไปเรื่อยนะครับมันไม่มีหรอกคือมันโอ้โหคือถ้าคนเรามันจะเชื่อว่าตำหนิ นะครับมันจะมีอยู่จริงนะครับนะตำหนิครบๆต้องมี ต้องมีตรงนั้นตรงนี้และถ้าเกิดสมมุติว่าไอ้เนื้อตรงนี้มันหลุดไปทำไงนะครับ พระองค์นี้ก็จะเก๊นะครับไม่หมายความว่าถ้าเกิดตำหนินั้นถูกต้องจริง <coughs> อ่ะ ตรงนี้ อย่าลืมนะว่าถ้าเกิดมันปั๊มไม่ติดทำไงถ้าเกิดสมมติแท้นะเออแต่แท้แล้วแต่เกิด มันเลือนหาย สอง ถ้าสมมติว่าตำหนิมันมันถูกต้องจริงนั่นหมายความว่ามันมีจะบล็อกเดียว มันมีบล็อกบล็อกเดียวเท่านั้นนะครับ มันเป็นไม่ได้ไหมครับว่าทำพระเยอะแยะจะมีแค่บล็อกเดียวอ่ะลองคิดเอานะ ทุกสิ่งอย่างนะผมจะพยายามพูดให้คุณคิดนะครับ อย่าเชื่อในทันที นะครับอย่าเชื่อเพราะว่าเขามีเงินอย่าเชื่อเพราะเขาพูดเก่งอย่าเชื่อเพราะว่าเขาเป็นครูบาอาจารย์เรา นะครับ นะครับ ต้องคิดก่อนนี่มันมันสอดคล้องกับความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงของโลกใบนี้ไหมของเก่าดันมีตำหนิเออ ดันชี้ด้วยตำหนิแต่ทำไมของเก่าสิ่งอื่นเราไม่เคยชี้ด้วยตำหนินะครับเราดูด้วยสภาพ ถูกไหมเราดูด้วยสภาพการเปลี่ยนแปลง นะครับ คือที่ผมพูดอย่างเงี้ยมันหมายความว่าคุณจะสามารถหาพระ ของทุกๆเกจิได้ด้วย ด้วยหลักการการดูของเก่าแล้วก็การสร้างนะครับ ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหพระเป็นร้อยปีเลยแต่วิธีการสร้างใหม่มาก คุณไม่งงเหรอ นะครับ เป็นบล็อกสมัยใหม่ด้วยเออ นะครับ ไม่งงเหรอ ถูกไหม ปีหนึ่งสามยังไม่มีบล็อกนะครับบล็อกสามชิ้นเลยนะครับเอ แต่ว่ามันมีคืออย่างนี้มันมีแต่เป็นเป็นบล็อกโบราณนะครับคือเป็นบล็อกตั้งต้น มันมีไปสืบค้นดูวิวัฒนาการของบล็อกนะครับไม่ใช่วันๆเอาแต่เออท่องแต่ตำหนิมันต้องมีอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ชี้การโพผมก็เห็นแล้วก็เอื้อมชี้การอีกการเนี้ยก็ชี้กันจังชี้ทำไมนะก็ไม่รู้ นะครับคุณไปสืบหานะครับวิธีการสร้างของแต่ละช่วงสมัยนะครับ ผมก็บอกว่าเหมือนเหมือนรถอะอ่ะถ้าถามว่ารถดังๆเอาอย่างฮาร์เลย์ก็ได้สมัยก่อนเนี่ยเขา custom ถูกไหม ก่อนที่จะเริ่มเป็นเครื่องจักรเยอะขึ้นแต่ก่อนเป็น custom ก็คือสร้างด้วยมือผสมเครื่องจักรอาจจะเป็น แปดสิบ เก้าสิบ เอ้ยแปดสิบ แปดสิบ ยี่สิบนะแรงมือมนุษย์สักยี่สิบการดีไซน์การวาง นี่นั่นนะครับทุกวันนี้อาจจะทำเยอะเพราะว่าคนอยากได้มันก็คือต้องอาจจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับแรงมนุษย์ครึ่งหนึ่ง เครื่องจักรครึ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือวิวัฒนาการทุกสิ่งอย่างมันมีวิวัฒนาการหมดนะครับอยู่ดีๆไม่ใช่อยู่ดีๆมันก็จะโผล่ โผล่ไอ้เป็นบล็อกทันสมัยเลยนะครับมันต้องเป็นบล็อกที่ ลองผิดลองถูกนะครับ มันต้องเป็นบล็อกที่ยุคแรกๆมีนะครับ คิดเอานะครับรถเหมือนรถยนต์นะครับไอ้โตโยต้าที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันอยู่ดีๆมันเป็นโผล่มาเป็น ทันสมัยเทคโนโลยีทันสมัยไหมนะครับนั่นหมายความมันก็ต้องมีเทคโนโลยีโบราณนะครับย้อนไปเมื่อ เจ็ดแปดสิบ ปีนะครับล้อดิสเบรกไม่มีเลยมีแต่ดรัมเบรกถูกไหม นะครับนั่นก็คือหลักการเดียวกันนั่นหมายความว่าทุกอย่างมีวิวัฒนาการ นะครับ อืม อ่ะคือความเก่าผมก็จะถามว่า หลักคิดอีกอย่างนะถามว่าอืมผมไม่เคยอธิบายด้วยตำหนินะครับว่าเออจะมีตำหนิแบบนี้แล้วมันจะเก่า นะครับไม่ก็คือคุณต้องเปรียบเทียบฝึกดูพระเยอะๆนะครับ คือพระที่บ้านเป็นพระผง คุณหายุคสมัยคุณ คุณไปดูพระ ที่รู้รู้ยุคยุคสมัยแล้วเอามาเปรียบเทียบความเก่าดูวิวัฒนาการของของในองค์พระว่าพระสามสิบปี ผงมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแบบไหนผงมีมวลสารแบบนี้มันเริ่มเปลี่ยนแปลงแบบไหนนะครับนั่นก็คือเขาเรียกวิวัฒนาการการสืบค้นหาความเก่ามนุษย์จึงสามารถสืบหาของเก่าเป็นพันๆปีได้ด้วยวิธีการแบบนี้ก็คือการสืบค้นความเก่าไปเรื่อยๆถูกไหม นะครับ ของบ้านเชียงของวัตถุโบราณก็อะไรแล้วแต่ไม่มีใครมานั่งชี้ตำหนินะครับเพราะมันไม่มีใครอยู่ตอนสร้าง นะครับคนที่รู้ตำหนินั่นก็คือ ถ้าให้มันสมเหตุสมผลเขาก็ต้องมีตำหนิเอ้ยเขาก็ต้องมีบล็อกอยู่ในมือถูกไหม หรือบรรพบุรุษเขาส่งพ่อบล็อกมาให้เก็บมันเป็นมรดก ถูกไหมเออคุณเอาก็ไปคิดนะ นั่งคิดดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อผมทันทีว่า เออมันจริงไหมวะถ้าไอ้คนที่แม่งชี้ตำหนิได้แสดงว่าเขาก็ต้องเห็นเห็นสิ่ง เห็นสิ่งไอ้ผิดแปลกเนี้ยในบล็อก นะครับแล้วก็อยู่ตอนทำพระด้วย คือต้องเห็นพระทุกองค์ว่าเออตำหนิทุกองค์ที่ปั๊มออกมาเนี่ย ที่ที่หลวงพ่อทำอ่ะนะครับ ต้องเห็นนะมันก็คือต้องเห็นและสามารถบอกได้ จริงหรือไม่เออ ก็คิดเอามันจะได้สนุกสนานนะครับคิดเยอะๆนะครับตั้งคำถามเยอะๆเวลาศึกษาพระนะครับ ส่วนใครจะเชื่อเรื่องของอ่าราคาแพงต้องแท้ ก็แล้วแต่นะครับหรือของเก่าพระโคตรเก่าเลยแต่นั่งสามารถดูตำหนิกันได้อ่ะอันนั้นผมก็ไม่ห้ามละผมก็ฝากถึงคนรุ่นใหม่แล้วกันคนใครอยากเชื่อแบบนั้นก็ผมก็ไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงได้นะครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดได้ถ้าใครอยากเขาจะเชื่อแบบนั้น เขาจะเชื่อแบบนั้นเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะครับ นั่นหมายความว่าคุณก็ดูของเก่าทุกชิ้นบนโลกก็คุณก็ดูตำหนิเอานะนะครับกระดูกกระดูกไดโนเสาร์ก็ หาตำหนิให้เจอนะครับระวังไปเจอกระดูกหมาเข้า นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผมเองก็จะทำไว้เพื่อพาหลวงพ่อกลับวัด นะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมก็ ถามว่า อย่างพระองค์เนี่ยผม <coughs> มันก็รู้สึกเป็นสิ่งที่หายากสำหรับผมนะนะครับเป็นยุคต้นปีปีหนึ่งสามเลยล่ะเก่าแล้วก็ได้ ยันที่แบบเขียนมือนะครับเป็นบล็อกโบราณนะครับเนื้อ เรียกว่า หายากถามว่าทำไมผมไม่ขายแพงผมก็ ผมบอกหลวงพ่อแล้วว่าผมจะเผยแพร่บารมีท่าน นะครับส่วนเจ้าของเขา <coughs> เขามีคนคือคืออย่างนี้มีคนศรัทธาผมก็ให้หมดนะครับในราคาที่ผมพอมีกำไรกำไรบ้างนิดๆหน่อยๆแค่เลี้ยงชีพพอ แค่พอเย็นนี้มีข้าวกินพอนะครับไม่ได้ บ้าเงินขนาดนั้น นะครับ ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็ <coughs> ฝากไว้อันนี้เป็นตอนจบนะครับ เป็นตอนจบก็ ขอบคุณนะครับที่มี มีคอมเมนต์ดีๆเข้ามาขอบคุณที่บางคนก็โทรศัพท์เข้ามาคุยกับผมนะครับให้กำลังใจก็มีนะครับแล้วก็เล่าเรื่องหลายๆอย่างที่ผมไม่รู้เกี่ยวกับหลวงพ่อกวย ก็มีนะครับ ก็ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณแล้วก็ ขอให้สิ่งที่ผมพูดนะครับผมอาจจะพูดแรงๆก็ก็ต้องขออภัยนะครับฟังแล้วไม่ลื่นหูก็ขออภัยแต่ผมพูดจากใจจริงนะครับ ไม่ได้มานั่ง make sense นะครับ ก็แล้วก็ให้ทุกคนนำไปใช้นะครับลองไปฝึกฝนในการดูพระนะครับนะครับคุณอยากเป็นนักบอลที่เก่งคุณก็ต้องฝึกฝนนะครับคุณอยากเป็นเซียนพระคุณก็ต้องฝึกฝนนะครับมันไม่ได้หมายความว่าคุณมีตังค์แล้วก็ไปซื้อเลยแล้วคุณจะเป็นพระเลย นะครับไม่ใช่ นะครับมันต้องฝึกฝนคุณต้องออกแรงมันต้องใช้ความรู้นะครับใช้สายตา ใช้การพินิจพิเคราะห์นะครับ นั่นก็คือ ความสนุกด้วยนะครับคุณได้ความรู้ด้วยนะครับ ได้ความรู้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็รู้จักหลวงพ่อให้มากขึ้นตัวตนของหลวงพ่อเป็นไงนะครับคุณก็จะเข้าใจวิธีการสร้างพระของท่านนะครับโอเคก็ฝากไว้ให้คิดนะครับก็ขอบคุณขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากครับผมชัชเมืองจันท์